สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่ไกลอยู่ไกลก็ขอสวัสดีครับ มื้อนี้ก็เช้าวันที่สิบแปดครับ ได้ออกมาบ้านสวนยูฟ่าครับผม หน้ายูโร บ้านตาเสนครับ ขอทักทาย เพื่อนๆทุกคนครับพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกล มาต่อยดอกแค่ครับมื้อนี้ ยังอยู่ ต้นนี้ครับยังบ่แล้วครับ เบิ่งน้ำกันครับ เพื่อนๆการเอาดอกแค่ ยากหรือง่ายครับนี่คือวิถีชาวบ้านของบ้านสังแปนตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร วิถีของ ชาวสกลครับ ภาคอีสาน ประมาณนี้ครับพี่น้อง เก็บ ผลผลิตครับดอกแค่ ครับ ซอยได้ซอยเอาพี่น้องเอ้ยเอ็นข้อสิพลิกแล้ว ส่วนเป็นไงเป็นสูงก็ได้ต่อยเอาครับ <coughs> นี่น้องกันครับผม นี่คือการเก็บผลผลิตครับ ที่เขาปลูกไว้ แข้งดอกแข้งยังออกมาเขาก็เก็บเอา ซอยเอาซอยเอาครับผม แนนจนข้อตั้งพี่น้อง ยังไงก็เบิ่งน้ำกันครับผม <laughs> การเอาดอกแค่ครับ ถึงข้อคุณเราพี่น้องเอ้ย งานแท้แท้แท้ครับ มึงเป็นน้ำกันครับผม ครับ เก็บเอาซอยเอาครับ คือถิ่นแดนอีสานพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮา เขตสกลนครครับผม ไอ้น้อบ้านเพื่อนๆพี่น้อง หนาวบ่ครับ มื้อนี้หนาวครับอากาศเย็น วันที่สิบแปดครับนี่นะ แรมหาค่ำเดือนสี่ครับผม ใกล้ที่เข้าเดือนเมษาแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้บุญบ้าน เป็นบุญบ้านแล้วครับ บุญบ้านสร้างแป้นครับวัดโพธาราม สิบสองเมษายนเด้อพี่น้องญาติธรรม ขอเชิญชวนครับมาฉลองศาลา เอาบุญพระเวทครับวันที่สิบสาม กลางเว้นก็วันที่สิบสามก็มีหมอลำซิ่งครับให้มวลชื่น ค่ำมากก็มี รำวงย้อนยุคครับ แบบโบราณโบราณ <laughs> ประมาณนี้ครับพี่น้อง เออนี่คือบ้านสร้างแป้นเนาะครับ ครับเบิ่งเอาน้ำกันครับเบิ่งน้ำกันที่เอาดอกแค่เก็บผลผลิตครับ คือเก็บดอกแค่ครับมือนี้ ดอกแค่บ้านนา พยายามอยู่กับปัจจุบันครับพี่น้อง อยู่ไปเรื่อยๆครับผม มีความสุขกับ บ้านเฮา ทำมาหากินไปครับ ใส่ไม้ต้อยเอาพี่น้อง มันต้นใหญ่ต้นสูงครับ ต้อยเราเก็บเอาครับ เก็บเอาใส่กระคุครับ รวบรวม ไม้ลายห้าก็ต้องเอาครับ เนี่ยมีผลผลิต ออกมาห้าก็ต้องเก็บเอา ครับนี่ก็คือการเก็บดอกแคครับ ยังบ่แล้วเสร็จครับ ได้เกินกับครู <laughs> พี่น้องก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนที่เขามาเป็นกำลังแรงใจ ทักทายพ่อใหญ่เสน ไปเรื่อยๆครับ พ้อกันทุกมื้อ <laughs> ประมาณนี้ครับ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง ทุกคนทุกครอบครัวครับผม เช้านี้ก็ ขอปิด คลิปแค่นี้ครับ สวัสดีครับพี่น้อง